ในขณะที่คุณทำงานกับเลเยอร์ในโปรแกรม GIMP สิ่งสำคัญคือจะต้องเข้าใจแนวคิดของการสร้างเส้น selection แบบ Floating และวิธียึดการสร้างเส้น selection แบบ Floating นี้ไว้กับเลเยอร์ ตอนนี้มาดูกันว่ามันทำงานอย่างไร ในไฟล์แบบฝึกหัดสำหรับวีดีโอนี้ ผมได้สร้างเส้น selection กระดานโต้คลื่นนี้ไว้แล้ว และถ้าผมต้องการคัดลอกภาพกระดานโต้คลื่นไปยังเลเยอร์ใหม่ ผมสามารถกดปุ่ม Ctrl หรือ Command บวก C เพื่อคัดลอกและปุ่ม Ctrl หรือ Command บวก V เพื่อวาง และเมื่อดูที่เลเยอร์ Dialog ให้สังเกตว่าที่เหนือเลเยอร์ Surfboard ที่ผมคลิกอยู่นั้นได้มีการสร้างเลเยอร์แบบชั่วคราวขึ้นมาใหม่หนึ่งเลเยอร์ที่เรียกว่า Floating Selection Paste Layer และณจุดนี้ ผมจะต้องเลือกว่าจะทำอย่างไรกับ Floating Layer นี้ตอนนี้ผมจะใช้เครื่องมือ Move Tool โดยขณะที่ยังคลิกไว้ที่ Floating Layer นี้ผมสามารถย้ายเมาส์มาวางไว้ภายในเส้น Selection แล้วทำการคลิกและลากภาพและเส้น Selection นี้ได้ แต่ถ้าผมเลื่อนเคอร์เซอร์ไปที่ใดก็ได้ นอกส่วนที่สร้างเส้น Selection จะมีไอคอนจุดยึดหรือ Anchor ปรากฏขึ้นโดยบอกผมว่าหากผมคลิกเมาส์ลงที่นี่ นั่นคือผมจะยึดส่วนที่เลือกนี้ไว้กับเลเยอร์ดั้งเดิม หรือจะใช้การกดปุ่มเลเยอร์เลือก Anchor Layer หรือใช้แป้นพิมพ์ลัด Ctrl บวก S บน Windows หรือ Command บวก S บน Mac ก็ได้เช่นกัน และคุณจะเห็นว่าส่วนที่เลือกหรือภาพที่เกิดจากการสร้างเส้น selection นั้นได้ถูกรวมเข้าด้วยกันกับเลเยอร์ Surfboard ที่ด้านล่างนี้พร้อมกับเลเยอร์ Floating นั้นก็จะหายไปจากเลเยอร์ Dialog แต่ตอนนี้ผมจะยกเลิกคำสั่งนี้ไปก่อน เพื่อให้ Floating Layer นั้นกลับมาแสดงอีกครั้ง โดยครั้งนี้ผมต้องการให้ภาพของส่วนที่เลือกนี้ไปไว้ยังเลเยอร์ใหม่ของตัวเอง ซึ่งผมสามารถทำได้หลายวิธี โดยวิธีแรกผมสามารถคลิกปุ่มเพื่อสร้างเลเยอร์ใหม่ที่ด้านล่างของเลเยอร์ Dialog และตอนนี้ก็มีเลเยอร์กระดานโต้คลื่นแสดงขึ้นมาอีกหนึ่งเลเยอร์ ซึ่งจะมีการเปลี่ยนชื่อของเลเยอร์จาก Floating Selection Paste Layer เหลือเพียงชื่อว่า Paste Layer เท่านั้น พร้อมกับมีการแสดงเส้นขอบของเลเยอร์หรือ Boundary นี้ขึ้นมาด้วยผมจะยกเลิกสิ่งที่ทำไปเพื่อเปลี่ยนกลับไปเหมือนเดิมเพื่อให้ได้ Floating Layer กลับมาอีกครั้งและอีกวิธีหนึ่งในการยึดส่วนที่เลือกแบบ Floating กับเลเยอร์ใหม่โดยใช้เมนูคำสั่ง Layer แล้วเลือก To New Layer หรือเพียงคลิกเมาส์ขวาที่ใดก็ได้บนรูปภาพแล้วเลือกคำสั่งเดียวกันนั้น โปรดจำไว้ว่าคุณสามารถเลือกทำงานกับเลเยอร์ Floating ได้ครั้งละ1เลเยอร์เท่านั้น และในขณะที่คุณมีตัวเลือกแบบ Floating นี้หมายถึงคุณจะไม่สามารถทำงานกับเลเยอร์อื่นได้ ดังนั้นเมื่อคุณมีตัวเลือก Floating คุณจะต้องจัดการให้เสร็จก่อนที่จะดำเนินการสิ่งอื่นๆต่อไป ผมจะปิดตา Paste Layer นี้ไปก่อนเพื่อจะได้เห็นสิ่งที่เกิดขึ้น ตัวอย่างเช่น ถ้าตอนนี้ผมต้องการไดคัทกระดานโต้คลื่นนี้ออกจากเลเยอร์ Surfboard เพื่อไปวางไว้บนเลเยอร์ใหม่ ก่อนอื่นให้คลิกเลเยอร์ของกระดานโต้คลื่น เพื่อกำหนดเป้าหมายแล้วไปที่ Channel Dialog ซึ่งเป็นที่ที่ผมได้ทำการบันทึก Selection ของกระดานโต้คลื่นไว้แล้ว จากนั้นให้คลิกเลือกและไปคลิกที่ปุ่ม Replace the Selection หรือปุ่มที่ใช้เพื่อแทนที่การเลือกปัจจุบันด้วย Channel ที่คลิกเลือก จากนั้นก็กลับไปที่ Layer Dialog แล้วใช้เมนู Select เลือก Float หรือใช้แป้นพิมพ์ลัดที่แสดงที่นี่ Command บวก Shift บวก L หรือ Control บวก Shift บวก L บน Windows ตอนนี้ดูเหมือนจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นในรูปภาพ แต่ถ้าผมปิดการมองเห็นของส่วนที่เลเยอร์ Floating คุณจะเห็นว่าตอนนี้ภาพของกระดานโต้คลื่นที่เลเยอร์ Surfboard นั้นหายไปและมองผ่านไปได้ยังสีพื้นหลังที่เป็นสีขาว ที่เป็นเช่นนี้เพราะเลเยอร์ Floating ที่อยู่เหนือเลเยอร์ Surfboard นั้นตัดภาพออกมาจากเลเยอร์ของกระดานโต้คลื่น เพื่อพร้อมจะนำไปวางไว้ที่เลเยอร์ใหม่ ซึ่งจะต่างจากวิธี Paste Layer ก่อนหน้าที่ได้แสดงให้เห็น ตอนนี้ผมต้องสร้างเลเยอร์ใหม่เพื่อยึดกระดานโต้คลื่น โดยผมจะเปิดตาเลเยอร์ Floating และผมจะใช้แป้นพิมพ์ลัด Command บวก Shift บวก N หรือ Control บวก Shift บวก N บน Windows ซึ่งเหมือนกับการใช้เมนูเลเยอร์แล้วเลือก To New Layer และที่ Layer Dialog ก็จะมีเลเยอร์ใหม่ของเราซึ่งเรียกว่า Floated Layer แสดงขึ้นมาแทนที่